โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 5 อย่างเช่นเคยนะ ก็อย่างแน่นอนนะช่วงนี้กระแส Porsche ก็กำลังมาแรงนะ ในเกม Forza Horizon 5 นะ ซึ่งแน่นอนนะตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่โชว์รูมของ Forza Horizon 5 แล้วนะเดี๋ยวก็อยู่กับเจ้ากบน้อยของผมนะ นี่ซึ่งก็เป็น Porsche 911 GT สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะโอ้โหนี่ก็เป็นหนึ่งในรถหายากของ Forza Horizon 5 อีกคันนะก็ดีผมก็ได้ครอบครองมันมาแล้วนะ ก็ได้มาจากตลาดประมูลนะสำหรับเจ้า Porsche 911 คันนี้นะ ได้มาในราคา ยี่สิบ ล้าน ซี อาร์ นะ ถือว่าแพงมากทีเดียวนะ เป็นรถ limited หายากนะ โอ้โห ช่วงนี้ก็ต้องประมูลเท่านั้นนะฮะ ซึ่งมาในโฉมที่สวยมากฮะ มากับสีน้ำเงินเหลือบทองนะ โอ้โห แบบว่าลงตัวจริงๆนะ แทบไม่ต้องแต่งเลยฮะสำหรับเจ้า Porsche คันนี้ อาจจะแต่งแค่จัดทรงนิดหน่อยนะ คือวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะกับเจ้า Logitech จี เก้าสองสาม โหซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะให้ทำนะ ก็เป็นกิจกรรมในการรับ Porsche ปี สองพันยี่สิบสาม นะ เป็นนายวันวันปี สองพันยี่สิบสาม นะ ซึ่งผมก็ยังไม่มีเวลาได้ทำนะ ก็อาจจะรอดักประมูลเอานะฮะ ก็ใครที่อยากขายผมก็สนใจคอมเมนต์มาได้นะฮะ ผมก็จะได้มาทำคลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ซึ่งวันนี้เราก็รีวิวตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห มาดูกันนะ สวยมากครับสำหรับเจ้า Porsche เป็นหนึ่งในรถในฝันของผมนะโอ้โหแต่ผมมีตังค์คือออกแน่นอนนะ แต่ราคาที่ขายในประเทศไทยก็อยู่ที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาทนะ ถือว่าแพงมากจริงอ่ะ คงไม่มีปัญญาซื้อ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ชีวิตอาจจะมีช่วงขาขึ้นขาลง นี่มารีวิวกันหน่อยโอ้โห เปิดประตูออกมานะ แต่เสียดายฮะมันดูเครื่องไม่ได้นะ Porsche คันนี้ก็ให้แรงม้ามาถึง ห้าร้อยสาม แรงม้านะ พร้อมกับแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะ มีน้ำหนักตัวถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมนะ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังหนักอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามันไปจัดทรงกันนิดหน่อยนะ วันนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูเดิมๆไปกันนะ ซึ่งออกแบบมาสวยมากจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสี โอ้โห เดี๋ยวดูภายในกันหน่อย Porsche นี่ผมบอกเลยนะ ผมโคตรชอบภายในอะครับ คือภายในมันสุดจริงๆเนี่ย แบบออกแบบมาหรูหราจริงๆ ว่าจะเป็นเรื่องเกียร์ โอ้โห หรูหราได้เห็นแล้วแบบอยากขับของจริงนะ ไม่อยากมานั่งขับตรงนี้เลยอะครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผม ผมอาจจะได้ขับ Porsche สักวันของจริงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะรู้ว่าเกียร์สวยงามมากอะนี่ก็จะเป็นเกียร์ manual นะฮะ เกียร์ speed ผมยังไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะ มีโหมด track โหมด drive โอ้โห เกียร์ Paddle Shift นะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับเจ้า Porsche คันนี้นะ ไปครับปุ่มสตาร์ทนี่ติดที่พวงมาลัยเลยนะ อืม เสียงโหดจริงๆนะ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์หกสูบบ็อกเซอร์เลยนะ เป็นสูบนอนนะสำหรับเจ้า Porsche คันนี้นะ หูยสตาร์ทออกมาแล้วสวยงามมากฮะ เสียงนิ่มๆไหมโอ้โหก็เพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปลองขับ เดิมๆกันก่อนแล้วกันนะว่า สมรรถนะสภาพเดิมๆนี่จะขนาดไหนนะ ไปครับ let's go โอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะ กลางคืนก็ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นรถเท่าไหร่นะ ก็มาที่ศูนย์ ในป่าและกาลาด โอ้ยเนี่ย สวยงามมากจริงนะ ภายในนี่ หรูหราจริงนะสำหรับ Porsche นะ นี่จะไม่ใช่เครื่องเทอร์โบชาร์จนะ เป็นเครื่องยนต์ธรรมดานะ อืม อยากมี feel แบบนี้บ้างจังนะ feel ที่กับ Porsche นะ สาวกรี๊ดแน่นอนนะ ใครมี Porsche สวยพอๆกับ Lamborghini เลยฮะสำหรับเจ้ากบน้อยคันนี้นะ โอ้ยให้วิงหลังมาใหญ่มากอะเสียดายฮะเป็นเวลากลางคืนนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไร ศูนย์ถึงร้อยไวมากอะ โอ้ยขับสบายเจอ Mercedes นะ แอบสะบัดนิดนึงนะ โอ้โหเลี้ยวยากเหมือนกันนะ สำหรับเจ้า Porsche คันนี้เนี่ย พาตกถนนไปนะ มาไวก็ต้องขับระวังเหมือนกันนะ อืม เดี๋ยวเราซัดกันตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ ซัดผ่านอุโมงค์นะ เสียดายนะผู้ชมได้เห็นเป็นเวลากลางคืนนะ ข้างหน้ารุ่นอะไรอะโอ้ยเหมือนจะเป็น Porsche เหมือนกันนะ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ โอ้ย พวกนั้นขับกันบ้ามากฮะ น่าจะถึงสามร้อยชิวๆนะ แต่ก็จะเป็นรถที่ลื่นไถลเหมือนกันนะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ พวงมาลัยผมก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ สำหรับเจ้า Porsche คันนี้นะ เลี้ยวยากเหมือนกันนะ ต้องผ่อนคันเร่งลงมานะ สำหรับเจ้า Porsche คันนี้นะ ผมจะลองไปเร็วๆเลยแล้วกันนะ ไปเร็วๆแบบไม่ชนนะ โอ้ย น่ากลัวมากฮะ
You have arrived at your destination.
เนี่ย โอ้ย ไปไวมากฮะ ตกป่าเลยฮะ ดีฮะ ไม่มีต้นไม้อะไรทั้งสิ้นนะ โอ้มีต้นไม้นี่ผมชนรถหมดสภาพแน่ฮะ ผมว่าจะต้องไปแต่งนิดหน่อยนะ เพิ่มสมรรถภาพ ให้มัน เหมือนกลมกล่อมมากขึ้นนะ ในการ ใช้รถใช้ถนนนะ อาจจะคล่องตัวมากขึ้นนะ อันนี้ค่อนข้างขับยากนะ จากการใช้ Logitech นะเนี่ย จะแตกต่างจากพวก Ferrari Koenigsegg เลยนะ แล้วก็ Mercedes ก็จะบังคับง่ายนะ Mercedes ปี เอ เอ็ม จี นะ จะบังคับง่ายกว่านะ เดี๋ยวเป็นรถที่บังคับค่อนข้างยากนะ โอ้ย เดี๋ยวลองกันในมอเตอร์เวย์กันหน่อยแล้วกันนะ ทางตรงโอเคอะ แต่ทางโค้งอาจจะต้อง ใช้ skill ในการขับนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ชินนะ โอ้ยซัดเข้าไปแล้ว เกียร์เจ็ด speed นะ สำหรับเจ้า Porsche คันนี้ โอ้ยแอบชนไปนิดนะ เสียหลักนิดหน่อยนะ สามร้อยโอ้โห top speed ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยนะ เดิมๆเลยนะ ยังไม่ได้ถึงกับแรงจ๋านะ โอ้ย สามร้อยสิบหกแล้ว สามร้อยสิบห้า สามร้อยยี่จะถึงไหม
In four hundred meters, turn sharp left.
สามร้อยยี่ โอ้โห ถึงอยู่นะ สามร้อยยี่ เกือบนะ โอ้โห สามร้อยสิบเก้าเท่านั้นนะ อืม สามร้อยสิบเก้านะ กับเจ้า Porsche นายวันวันกันนี้นี่ก็สภาพเดิมๆนะ เดี๋ยวเราเอาไปแต่งกันหน่อยแล้วกันนะ อัปเกรดเครื่องยนต์แล้วก็จัดทรงนิดหน่อยนะ ไปกันเลยแล้วกันละครับ let's go โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้ากบน้อยคันนี้นะ ก็สำหรับเจ้ากบน้อยคันนี้มันก็แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรแล้วล่ะครับ มันสวยมาอยู่แล้วนะ อู้ก็โอเคทำการเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางแล้วก็ โหลดโช้คนิดหน่อยนะ แล้วก็อัปเกรดเครื่องยนต์นะ สำหรับเจ้า Porsche คันนี้ตอนนี้ก็มีแรงม้าอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเก้า แรงม้านะ กับแรงบิด เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะ ซึ่งขึ้นมาเท่าตัวเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปลองลงสนามกันนะ สวยมากครับ โอ้โห หนึ่งในรถในฝันของผมนะ ต้องลงสนามนะ นี่ก็จะเป็นคลาสของ เอส ทู นะ มีเทอร์โบมาสองตัวแล้ว แต่เขามอเตอร์เวย์ ขอซัดสักนิดแล้วกันนะ โอ้ผมชอบเสียงตอนเดินเบามากอะท่านผู้ชม โอ้โหซัดสบายเลยอะ โอ้โหเกือบชนนะ รถเยอะมากอะ สำหรับเช้านี้ โอ้โหรู้สึกพวงมาลัยเบามากอะ สามร้อยเจ็ดสิบน่าจะถึงนะ โอ้โห วิ่งสามร้อยเจ็ดสิบแล้วนะผู้ชมตอนนี้ สามร้อยเจ็ดสิบชิวๆนะ ไปต่อไม่ได้แล้ว โอ้โหพลาดชนไปนิดป่ะ ไม่น่าดูมุมนี้เลยนะ ขับยากฮะ โอ้โหสามร้อยเจ็ดสิบนะสำหรับเจ้ากบน้อยคันนี้นะ นายวันวันเรานะ นี่ดิฟสบายแล้ว ก็เดี๋ยวทำการเอาไปลงสนามกันหน่อยแล้วกันนะ ไปครับ let's go เอาล่ะเราแข่งเป็นสนามนี้แล้วกันนะ ของ เอเปก นะ โอ้โหฝนก็อาจจะตกนิดหน่อย นี่เราก็เลือกพอสนายวันวันเรานะ ปั๊บ ลุยกันดีกว่า ลงสนาม สวยมากฮะ หนึ่งรถในฝันของผมอีกคันนะ เท่จริงฮะ โคตรเท่ อ๋อ ได้เวลาลงสนามนะ อุ้ย มา ขอดูกันหน่อยนี่ก็จะเป็นคาร์ด เอส ทู นะ ก็เป็นเกียร์แมนนวลไฮสกิลเลยแล้วกันนะ โอ้โหย เพื่อไม่การเสียเวลาลุยกันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม มา ได้เวลาออกตัว เหยียบคันเร่งไปฮะ โอ้ย ออกตัวมาแล้ว ผมอาจจะเงียบนิดนึงนะ เพราะว่าใช้สมาธิสูงนะ ในการแข่ง แข่งกับ Logitech เนี่ย ใช้พวงมาลัยขับมันยากนะ ต่างกับคีย์บอร์ดนะ คือเลี้ยวหลุดแล้วมันไปเลยอะ อาจจะต้องตั้งใจนะ โอ้โหเหมือน feel อยู่ในสนามจริงเลยอะ feel เหมือนแข่ง เอฟ วัน เลยว่ะ วิ่งสองร้อยในพริบตานี่ โอ้โหต้องค่อยๆเลี้ยว โอ้โหแข่ง high skill รถแม่งโคตรแรงเลย ตามมาติดๆนะ รถค่อนข้างสะบัดนะต้องขับระวังนิดนึง เหยียบขึ้นไปอะ โอ้ยแรงเกินตามไม่ทันนะ โอ้แอบชนนะ ตรงนี้แหละ ชนได้ไหม โอ้โหพลาดโดนแซงครับ กูแซงแค่มึงก็พอแล้ว โอ้โหตามไม่ทันนะ high skill นี่แม่งโคตรแรงครับท่านผู้ชม โอ้โหผมก็ทำการเข้าเป็นที่หกแล้วพลาดในโค้งสุดท้ายนะ เวลาเลี้ยวนี่มันยากจริงๆนะ โอ้โห ก็ออกมาแล้วก็ทำการแข่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหกดดันมากนะในการแข่งนะพยายามเอาที่หนึ่งนะแต่ว่า ไม่เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะ เอาละก็เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้ากบน้อยแล้วนะถือว่าสวยมากจริงนะ ผมชอบมากจริงนะ Porsche คันนี้นะก็ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยละกันนะเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไปแล้วครับบ๊ายบาย
Como se llama?